เรนโบว์มีให้เห็นว้าย ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยไอ้หมูแวน มันถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมที่เราจะต้องเปลี่ยนต้นโบนบลอสซัมของเราจากเดิม สี่ร้อยแปดสิบสาม โล ปัจจุบันผมได้ผลโบนบลอสซัมใหม่แล้วครับแต่ผมยังไม่รู้น้ำหนักของมันตอนที่ผมได้มันมาเนี่ยผมไม่ยอมดูน้ำหนักไม่ยอมดูราคาผมรู้แค่ว่ามันใหญ่มันใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาทั้งใน YouTube ใน TikTok ผมไม่เคยเห็นผลที่ใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมดูขนาดไปพร้อมๆกันครับ โบนบลอสซัมใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมยังไม่รู้กิโลนะยังไม่ติดสถานะอะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะโยกสถานะจากต้นเก่ามาใส่ต้นใหม่ครับตามที่คุณผู้ชมเห็นผมปลูกแครอทนะครับผมวันนี้เนี่ยได้ buff เยอะมากนะครับผมตกวันเสาร์แล้วก็มี patch ใหม่เดี๋ยวเราจะรีวิว patch ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็จะพยายามที่จะโยกสถานะทั้งหมดนะครับผมเข้าโบนบลอสซัมลูกนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะเราจะปลดหัวใจน้องก่อนนะครับโอเคนี่นะโบนบลอสซัมคินคีนไม่มีสถานะอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก้มหน้าไว้กดเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดไง <laughs> ปักเขาให้เดิมๆนะคุณผู้ชมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านหนึ่งหมื่นเก้าพันล้านครับยังไม่มีสถานะอะไรเลยเดิมๆดิบๆเลยนะคุณผู้ชมอุ้ยผมเสียวแม่งมือไปโดนจังเลยเดี๋ยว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 ผมดูหน้าเว็บไซต์ให้ว่ากิโลมันประมาณเท่าไหร่นะครับ เช็ดแค่ น้ำหนักผลโบนบลอสซัมนี้คุณผู้ชม เก้าร้อยสามสิบเก้าจุดหก กิโลกรัมครับ เกือบเกือบจะ หนึ่งพัน กิโล เชื่อผมไม่เคยเห็นโบนบลอสซัมที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนคือถ้ามันมีเนี่ยผมไม่รู้นะว่าอยู่ที่ไหนแต่ เก้าร้อยสามสิบเก้า โลเนี่ยอยู่กับPRIMKUNGคุณผู้ชม เช็ดแค่แล้วถ้าสมมุติติดสถานะทั้งหมดอะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ว้าวสองคิวเลียนคุณผู้ชมผมทำมันลงไปเนี่ยผมทำมันลงไป ถ้าเต็มทุกอย่างนะสองคิวเลียนคุณผู้ชม เกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ย เพราะฉะนั้นลูกนี้เราจะดูแลอย่างดีดูแลด้วยชีวิต เดี๋ยววางแผนก่อน เราไว้ใจกาได้ไหมเราไว้ใจเอฟได้ปะวะ ไว้ใจเป็ดได้ไหมเนี่ย กูไว้ใจใครได้มั่งวะหรือกูต้องลบเพื่อนทิ้งทั้งหมด เออเออเออผมไว้ใจใครไม่ได้แล้วอ่ะ เออทำไงอ่ะแล้วถ้าสมมติเออไอ้กายมันเข้ามาแล้วมันอยากจะได้คอนเทนต์แล้วมันดึงไปเลยลูกเนี้ยเก้าร้อยกว่าโล ผมไม่ไว้ใจใครทำไงดีคนดูผมไม่ไว้ใจใครแล้ว ล็อกโอเคล็อกแล้วโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปรีวิว patch ใหม่นะวันเสาร์นี้ patch มาใหม่อีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโยกไอ้ต้นนี้คืนไปก่อนนะครับนี่ถอยออกไปอ่านี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะไว้มุมนี้อ่ามุมนี้เลยข้างๆคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะโยกสถานะจากโบนบลอสซัมลูกนี้สู่ลูกใหม่ของเราคุณผู้ชมจากสี่ร้อยกว่าโลนะครับผมสู่เก้าร้อยเกือบเกือบจะ หนึ่งพัน โล โอ้ยแค่คิดก็สนุกแล้วเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่าวันนี้ผมได้สถานะอะไรมาใหม่บ้างคุณผู้ชมนี่จะมีโบลี่นะครับผมมีออยออยนี่สถานะใหม่นะครับ Meteoric อันนี้ก็สถานะที่ผมไม่เคยเห็นอุ้ยอันนี้คืออะไรอะ Junk Shock Junk Shock ก็เป็นสถานะใหม่นะครับมีอะไรอีกไหมโอ้โหแม่งเหมือนจะซวยนะคุณผู้ชมเราไม่ได้พวกแบบสถานะเวอร์ๆนะครับผมพวกเอเลี่ยนอะไรเงี้ยเหมือนจะไม่มีเอเลี่ยนเลยตอนนี้สวนผมมันขาดสถานะเอเลี่ยนอยู่นะครับว้าว ใครบอกไม่ได้ใครบอกไม่ได้นี่ไงเอเลี่ยน ดีมากจินเดียวดีมากมีสถานะสไลด์ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะโยกทุกสถานะเข้าเก้าร้อยโลคุณผู้ชมและถ้าผมทำเสร็จผมแจกด้วยดีกว่าใครอยากจะได้ผลไม้ลูกยักษ์ของ PRIMKUNG เอาไปโชว์เอาไปอวด เดี๋ยวทำกิจกรรมในแฟนเพจ Tundershop คุณผู้ชมฝากด้วยนะครับร้านผมเองวันนี้ดูนิดนึงมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับอ๋อมีกล่องใหม่คุณผู้ชมครับเป็นกล่อง exotic นะครับอุ้ยแล้วมันมีตัวหนังสือ มีการันตีละ มีการันตีสักทีนะมึงอะ <laughs> สงสัยยอดตกสงสัยยอดเริ่มตกเพราะว่าคนไม่เติมคนหันมาทำกิจกรรมแล้วก็รับกล่องไปฟรีๆไม่ต้องเติมกันคุณผู้ชมเนี่ยเอาใจสายเติมมึงน่าจะคิดได้ตั้งนานเลยนะเจนเดียวนะการันตีที่หนึ่งร้อยครับเราจะได้ตัวเหมือนเป็นกุ้ง lobster เลยนะครับถ้าเปิดเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมการันตี rainbow lobster เลยคุณผู้ชมแล้วก็จะมี king crab หรออันนี้มันเป็นต้นไม้หรือว่ามันเป็นมันเป็นสัตว์นะคุณผู้ชมมีหมาฮอทดอกด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ย pepper นะครับผมแล้วก็มีหมูเบคอนสัตว์เลี้ยงน่ารักเยอะนะเดี๋ยวดูตรงกิจกรรมใหม่ก่อนนะครับก็ยังคงเป็นกิจกรรมทำอาหารนะครับผมแต่ว่าเพิ่มเติมนะครับเป็นตรงนี้คุณผู้ชมไอ้เจ้าหนูนี้เลยเท่าที่ผมไปอ่านไปฟังมาเนี่ยนะครับผมคือไอ้หมูตัวนี้เนี่ยมันจะเน้นผลยักษ์เนาะยิ่งผลใหญ่นะครับผมจานที่ทำอาหารออกมาก็จะยิ่งใหญ่ก็จะยิ่งให้ของดีแต่ว่าไอ้หนูตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะเน้นสถานะอ่าเดี๋ยวทำให้ดูอันนี้เป็นของรางวัลนะครับผมเขาว่ากอริลล่านี่ของดีเลยนะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันมีโอกาสได้ไข่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไอ้ Sunny Shine Chicken ตัวนี้เนี่ยเห็นเขาว่าจะทำให้ไข่ฟักเร็วขึ้นด้วยนะเอ้ยผมว่าน่าใช้นะตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีกล่องอ่าสายไม่เติมสายเล่นทำกิจกรรมมาตรงนี้ได้เลยนะครับวิธีการเล่นเนี่ยง่ายแสนง่ายนะครับผมเราก็แค่เอาผลไม้ที่ติดสถานะเอามาหย่อนใส่ตรงนี้นะครับบางคนก็บอกให้ใส่ผลใหญ่บางคนก็ให้ใส่ผลเล็กเน้นเวลาดีกว่าแต่ผมแนะนำนะอย่าใส่ผลใหญ่เท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยผลใหญ่เนี่ยมันจะทำให้เวลาในการทำอาหารเนี่ยมันนานมากคุณผู้ชมเราเน้นเป็นแบบมะเขือเทศแต่ติดสถานะเวสหรือว่าติดสถานะที่แบบไม่ต้องดีก็ได้อะใส่สักลูกสองลูกอะมันก็น่าจะเต็มแล้วเดี๋ยวเราลองไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมหาสถานะแบบไม่ค่อยดีอะ <laughs> ลูกไหนวะอันไหนมันดีอันไหนมันไม่ดีวะเนี่ยเดี๋ยวผมคัดก่อนอ่ะอันนี้อ่าอ่ะเอาไปสักสามลูกนะครับผมเดี๋ยวลองดูนี่ tomato ที่เราหยิบได้มานะครับสมมติเราใส่ไปเห็นไหมพอติด mutation เนี่ยได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้คือติดแค่อันเดียวแต่ลูกใหญ่นะครับผมใส่เข้าไปเวลาขึ้นเลยเห็นว่าลองใส่ลูกใหญ่ลูกเดียวห้าสิบนาทีคือเราไม่ต้องไปเน้นลูกใหญ่คุณผู้ชมเห็นไหม mutation ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองเน้นลูกเล็กๆแต่ติดสถานะดีกว่าโอ้โหนี่จานเบ้อเร่อเลย โอ้โหนี่จานกูใหญ่จังวะผมทำทิ้งเอาไว้นะครับใส่เข้าไปลูกเล็กห้านาที ลูกเล็กๆอีกลูกหนึ่งเพิ่มมาแค่นิดหน่อย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอีกสักลูกหนึ่ง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วแค่หกนาทีคุณผู้ชมกดไปเลย แค่หกนาทีเนี่ยผมจะไม่กดเวลาเร่ง speed นะครับเราจะได้ไปทำอย่างอื่นกันมาเปิดไข่กาชากันดีกว่าคุณผู้ชมผมยังไม่รู้เลยนะว่าเจ้ากุ้ง lobster เนี่ยทำอะไรได้นะครับเจ้าหมาทำอะไรได้หรือเจ้าหมูเบคอนทำอะไรได้นะครับแต่ว่ามันการันตีร้อยกล่องคือมาแน่นอนเออเนี่ยมึงควรจะทำอย่างนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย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 การันตีเลยร้อยกล่องแต่ว่าร้อยกล่องจะมาแบบเป็นตัวธรรมดานะครับถ้า rainbow ก็เจ็ดร้อยห้าสิบกล่อง ให้ มึงมาเปิดนะ <laughs> อ่ะลองเปิดเลยดิสิบกล่องก็มาแล้วมั้งไอ้ปิมมา อ๋อนี่นี่นี่เฮ้ย ไอ้ มึงมาชดกูปะเนี่ย อ่ะแต่เนี่ยด้านซ้ายมือคุณผู้ชมเห็นป่ะพอมันมีการันตีเนี่ยนะครับผมถ้าเราเปิดครบสี่กล่องเนี่ยก็จะการันตีตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมระบบการันตีนี่ดีคนเติมได้ไม่ท้อไง เออนึกออกป่ะไม่งั้นคนเติมมันท้อใจนุ้ยใจเย็นก่อนนะปิมอย่าคิดว่าได้กุ้ง lobster แล้วจบไม่นะผักนะคุณต้องเอาผักด้วยนะปิมนะ โอ้โห ยาวแล้วยาวแล้ว เข้าสู่ช่วงเหมาเหมากับ PRIMKUNG ฮะ <laughs> อ่านี่สิบกล่อง โอเค ไหนขอดูการันตีอีกรอบดิ <laughs> อันนี้เจ็ดสิบห้ากล่องจะได้การันตีนะครับตอนนี้เราเดินทางมาสิบกล่องแล้วคุณผู้ชมอุดหนุนเกมหน่อยเกมทำดีถ้าออก rainbow เลยอ่ะอันนี้คือน่ารัก rainbow มีให้เห็น ว้าย อะไรวะผมแจก ผมทำกิจกรรมแจกที่หน้าแฟนเพจไม่สน <laughs> มันมันได้ง่ายเกินไปรู้สึกว่ามันไม่ท้าทายเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามในแฟนเพจเลยเดี๋ยวผมให้ทีมงานทำโพสต์แจกทำกิจกรรมแจกกันอ่ะหมาฮอทดอกมาอีกตัวหนึ่งเอาให้ยกแพ็คคุณผู้ชม อ่ะถ้าครบยี่สิบสามกล่องจะได้หมาแล้วนะครับเออมันคือมันเปิดไปแล้วมันมีกำลังใจในการเปิดต่อนะครับ อ่านี่ยี่สิบกล่องหมดไปเออไม่ใช่เปิดไปแบบอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหน้านึกออกป่ะแต่ rainbow มาไหม สามสิบกล่องแล้วนะไปอุดหนุนน่ะ rainbow สักหน่อยไหมอ่ะเนี่ยนะได้คืบเอาศอกนะฮะ <laughs> ได้คืบเอาศอกนี่ผมได้หมาฮอทดอกแล้วนะครับ อันนี้กำลังจะได้แล้วป่ะโอ้โหแต่เจ็ดสิบห้าเลยคุณผู้ชมแต่ผมการันตีแค่เจ็ดสิบห้าผมก็ได้ครบแล้วนะ มีทรงการันตีหรือเปล่า กลิ่นเริ่มมา ใครตดเนี่ย อยากจะสัมผัสเรนโบว์สักครั้งหนึ่งให้กันไม่ได้เลยเหรอมาอีกสิบแพ็ค ไปต่อ โอ้ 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 น้องน้องมาตั้งแต่กล่องแรกเลยอ่ะกุ้งล็อบสเตอร์อ่ะแต่ต้นไม้น้องคือมันทำลายพี่ไปหรือเปล่าน้องเอ้ยต้นไม้มึงทำร้ายกูไปนะไอ้เว้น เชี่ย โดนไปสี่สิบกล่อง เริ่มเมากดทีละสิบกล่องอย่าไปผีผามอย่าไปกระโตกโวกเวกอย่าไปโวยวายมาถึงกดเจ็ดสิบห้าบ้าไปแล้วไม่ไปเรื่อยๆ เรนโบว์ขอแค่ได้เห็นนะขอให้ได้เห็นอย่างเดียวเรนโบว์พอมีสิทธิ์ได้จับต้องไหม เราไม่มีบุญไม่มีวาสนาต่อกันเลยเหรอ งำไปอีกสิบกูดูทรงแล้วการันตี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล็อบสเตอร์ออกมาตั้งแต่กล่องแรกแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้ต้นเนี้ยแม่ง ไม่มาพอแล้วเอ็งจะเยอะเกินไปละพอแล้ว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 เอ็งเยอะเกินไปแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วนะพอแล้ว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  เออรู้แล้วรู้แล้วรู้รู้แล้วว่าเอ็งโหดรู้แล้ว เออรู้แล้ว เฮ้ย ไปเชย แม่งเอ้ย ไอหมูแวน ไอหมูเบคอน เฮ้ยนี่แหละ ข้อดีของการซื้อแพ็คเติมนะครับมีโอกาสลงเรนโบว์นะไอหมูโอ้มึงเรียกหัวร้อนเลยมึงเรียกกูหูชาเลย ไปสิบแพ็คครับ ขออีกสักรอบได้ไหมตอนลงเรนโบว์แม่งโคตรมันเลยว่ะ ขออีกสักรอบนึงขออีกสักรอบนึงได้ไหม เออโอ้ย โอ้โหไอหมูเวนนี่ขยันมาก โอ้ สุดท้ายกูก็ไปจบที่การันตีอยู่ดีอ่ะอันนี้สามนะครับแล้วก็ซื้ออันนี้อีกสองแพ็คก็จะการันตีพอดีคุณผู้ชมกูไม่กดแบบสิบแพ็คด้วย อืมกูกดสิบแพ็คกูก็แพ้มึงดิถ้าเรากดสิบแพ็คแน่นอนเรากำไรแน่นอนครับเพราะว่ามันลดราคาแต่กูไม่อยากรู้สึกแพ้มึงกูจะจบที่เจ็ดสิบห้าแบบการันตี จะไม่เกินแม้แต่กล่องเดียว <laughs> อืมและเจ็ดสิบห้านี่ผมได้แล้วนะ King Cap อืม แม่งเอากูยังการันตีเลย <laughs> อ่ะคุณผู้ชมกล่องนี้เหมาทั้งหมดนะครับผมเจ็ดสิบห้ากล่องนะครับผมได้มาครบเลยแล้วก็ที่สำคัญคือเราได้น้องหมูนะครับผมที่เป็นเรนโบว์มา เพื่ออะไรวะผมยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรได้นะครับไหนดูซิว่าน้องหมูทำอะไรได้นะครับขอขอขอดู rainbow pig นี้โอ้โหสีโอ้โหสีโอ้โหอ๋อใช่ตอนนี้มีอัปเดตมาใหม่นะครับผมสล็อตอ่ามีสล็อตใส่สัตว์แล้วซึ่งดีสมมุติว่าเซตหนึ่งเราเอาไว้สำหรับ moon cat เออกับกบเซตสองเอาไว้ฟาร์มเลเวลเซตสามเอาไว้ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันดีนะครับเราไม่ต้องมานั่งใส่ทีละตัวสองตัวนะครับเอ่อผมขอดูความสามารถมาหน่อยความสามารถของน้อง Bacon Pig เนี่ยนะครับผมทุกๆเจ็ดสิบแปดวินาทีเนี่ยจะปล่อยออร่าออกมาเป็นเวลาสามสิบวินะครับซึ่งให้โอกาสสามเท่าสำหรับการพัฒนาใหม่ในรูปแบบต่างๆภายในสามสิบสตั๊ดก็น่าจะให้สถานะใหม่นะครับผมคล้ายๆตั๊กแตนถ้าน้องไปนอนใกล้ต้นไม้แล้ว skill ทำงานเนี่ยน้องก็จะให้สถานะใหม่นะครับคล้ายตั๊กแตนเลยผมว่าตัวนี้ได้ใช้นะคือถึงมันจะเป็น uncommon นะแต่มันก็ไม่ได้กากจนแบบแอะแอะเออมันยังได้ใช้อยู่นะครับซึ่งถ้ามาทำกิจกรรมใหม่น่าจะ work นะคุณผู้ชมลองคิดสภาพเนี่ยอ่ะสมมติว่าเราปลูกต้นอะไรก็ได้สักต้นหนึ่งนี่นี่นี่ติดเลยมา bone blossom ผมติด chill เลยเพราะว่าน้องมาใกล้ๆผลคุณผู้ชมลองคิดสภาพเราปลูกต้นไม้เยอะๆหมูมานอนทุกนาทีทุกนาทีทุกนาทีผลไม้เราก็ติดสถานะเราก็เอาผลไม้ที่ติดสถานะเอาไปส่งให้หนู ปั๊มแพ็กกันแบบกระจุยกระจายคุณผู้ชมตัวที่สองนะครับผมคือน้องหมาฮอทดอกนะครับผมได้มาเต็มเลยนะครับอุ้ยตัวน้องน่ารักจังเลยอ่าน skill หน่อยน้องหมาฮอทดอกระดับ legend นะครับทุก สามจุดห้าแปด นาทีเนี่ยจะ drop แอ่งมัสตาร์ด stack หรือซอสมะเขือเทศ แปดจุดหนึ่ง เป็นเวลา สามสิบ วินาทีสัตว์เลี้ยงที่กินมัสตาร์ดเนี่ยจะได้รับ cooldown เร็วขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และสัตว์เลี้ยงที่กินซอสมะเขือเทศจะได้รับประสบการณ์เพิ่ม ยี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันไอตัวนี้น่าใช้นะคุณผู้ชมลองคิดภาพถ้าตัวนี้ combo กับ เฟรนช์ฟรายไอตัวเฟรนช์ฟรายที่ผมทำไปเมื่อ part ที่แล้วอะที่มันให้หนึ่งเลเวลอะสมมุติว่าเฟรนช์ฟรายมากินซอสมัสตาร์ดตัวเฟรนช์ฟรายจะรี cooldown ไวขึ้นและก็จะให้เพิ่มเลเวลไปแบบรัวๆไอหมาฮอทดอกนี่ได้ใช้นะผมบอกให้นะตัวสุดท้ายครับผมกุ้ง lobster นะครับตัวนี้เลยโอ้โหหน้าตาดูน่ากินจังเลยนะคุณผู้ชมนะ น้องกุ้ง lobster เนี่ยนะครับผมทุกๆสิบห้านาทีเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผลไม้ใกล้เคียงเนี่ยจะติดสถานะ Molten นะครับและก็ทุกๆ ยี่สิบเก้าจุดห้าหนึ่ง นาทีเนี่ยมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผลไม้ใกล้เคียงเนี่ยจะติดสถานะ Meteoric นะครับ เป็นตัวแจกสถานะคุณผู้ชมนี่ไงซอสนี้คุณผู้ชมถ้ามีสัตว์มากินตรงนี้คือแจ่มเลยนี่นี่น้องทิ้งซอสไว้เดินมากินเอาละกุ้งล็อบสเตอร์เดินมากินคุณผู้ชมดูนะดูนะ เดินมากินหรือยังนี่มันกินยังเนี่ยนี่ไง cooldown เร็วขึ้น ผมบอกแล้วถ้ามันทำ combo กับตัวเฟรนช์ฟรายโอ้โหสุดจัดสุดจัดเลยคุณผู้ชมเราทิ้งไว้กับการทำอาหารตรงนี้นี่เราจะได้มาอุ๊ย ผมได้ lucky ด้วยเหรอคืออะไรอะนี่ผมได้เป็นอันนี้คุณผู้ชมมันคือสลัดเหรอคล้ายๆสลัดเลยแล้วเราเอามาให้หนูใช่ปะขออนุญาตให้คุณหนูครับนี่คุณหนูกินไป เลือกได้เลย อ้าว กูก็เลือกกอริลลาดิมึงเลือกได้อย่างนี้เลยเหรอ แต่ ถ้าใครได้กอริลลาเหมือนกันเนี่ยนะครับผมคุณผู้ชมมาดูตรงนี้ก่อนคุณจะต้องหาหม้อทำน้ำซุปให้กับน้องด้วยถ้าไม่มีอันนี้เนี่ยแล้วเราเอาน้องไปวางในสวนอย่างเดียวเนี่ยน้องจะไม่ทำงานนะครับเจ้าลิงกอริลลาเนี่ยนะครับผมตราบใดที่คุณมีหม้อปรุงอาหารหรือหม้อต้มในสวนของคุณเนี่ยกอริลลาจะปรุงอาหารในหม้อนั้นเนี่ยและมอบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ให้กับอาหารซ้ำในคุกกี้คือถ้าเรา craft ของมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้ของสองชิ้นถ้าเรามีน้องกอริลลานะครับผมและกำลังต้มน้ำอยู่ในสวนของเราซึ่งวิธีการตามหาหม้อน้ำของลิงก็เหมือนเดิมเลยเอาเอ่อผลไม้ที่ติดสถานะนะครับเอาไปยัด เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมชิวๆยัดเลย ยัดเลย แล้วก็ยัดเลยครับนี่ หกนาทีรอแป๊บเดียวผมขอลอง combo นี้หน่อยเฟรนช์ฟรายผมอยากรู้ว่ามันจะถูกแบบที่ผมคิดไว้ไหมนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวรอให้เอ่อฮอทดอกเนี่ยนะครับผมนี่มาแล้วอันนี้ทำเป็นอะไร รอบนี้เป็นซอสมะเขือเทศนะครับซอสมะเขือเทศเนี่ยจะได้เป็นการคูณ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะมากขึ้นนะครับไม่ไม่เอาซอสมะเขือเทศสิอยู่ไหนเนี่ยมึงตัวมึงอยู่ไหนเนี่ยไม่เอาไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> ไม่เอาซอสมะเขือเทศเอาซอสมัสตาร์ดคุณผู้ชมและน้องคายออกมาได้เยอะมากสามนาทีเกือบเกือบจะสี่นาทีเนี่ยน้องก็จะปล่อยออกมาแล้วนะครับแล้วถ้าเราเวลให้น้องเยอะๆสมมุติว่าน้องปล่อยทุก สิบห้าวิ เหมือนกับปลาหมึกผมอะแล้วถ้าเราไปใช้ combo กับปลาหมึกให้ปลาหมึกก๊อป skill อะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าน้องขึ้นหนึ่งเลเวลเนี่ยนะครับเวลาจะลดไปเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเราจะได้คำนวณได้ว่าตอนที่น้องเลเวลร้อยเนี่ยน้องจะลด cooldown ไปเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่ามันจะมี limit หรือเปล่านะผมก็เดามั่วๆดูนะครับ patch มันเพิ่งอัพมาวันนี้เลยโอ้โหแครอทนี่ติดสถานะดีมากเลยนะเนี่ยเนี่ยติดเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมเนี่ยเวลาวันเสาร์ว่าผมอยากให้คุณผู้ชมแบบโอ้โหติดไว้ทัดด้วยอะวันเสาร์ว่าผมอยากให้คุณผู้ชมแบบมาปลูกอะไรอย่างงี้ไว้นะมันดีมากนะคุณผู้ชมสถานะคุณแทบจะได้ครบอะผมบอกเลย สามจุดห้าเจ็ด โอ้ เหมือนจะไม่เปลี่ยนอ่าไม่เปลี่ยนแสดงว่าไม่ลดแล้วเหรอเอาจริงๆอ่ะสี่นาทีมันก็มันก็เร็วมากแล้วนะแต่ว่าที่จะเพิ่มมาเนี่ยนะครับผมจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับโอ้แม่งสงสารลิงกอริลลาดูดิ นั่งซึมๆเลย <laughs> นั่งคือนั่งแบบซึมๆเลยอะไม่มีคนคุยด้วยอะนั่งแบบนั่งเหงาเลยดูดิแต่เพจกิจกรรมทำอาหารเนี่ยหลายๆคนไม่ชอบนะผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์เนี่ยหลายๆคนก็แบบกิจกรรมนี้ไม่ดีเลยพี่ปิมเพราะผมรู้สึกว่า มันรอนานเกินไปมันทำให้น่าเบื่ออะไรเงี้ยเออผมก็คิดเห็นเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะคือการทำอาหารเนี่ยมันควรจะประมาณเนี้ยห้านาทีสี่นาทีสามนาทีอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คนเนี่ยเข้าถึงได้เยอะนะครับผมถ้าจำนวนคนที่เข้าถึงได้เยอะเยอะเนี่ยผู้เล่นออนไลน์ก็จะเยอะไงแต่คือแม่งมารอชั่วโมงหนึ่งเนี่ยอย่างผมทำอ่ะคุณผู้ชมอาหารเนี่ยอ่ะสมมติจานเนี่ยโอ้โหแม่งใหญ่ไปไหมเนี่ย <laughs> สมมติจานนี้นะผมทำให้หมูเนี่ยคือรอห้าสิบแปดนาทีนะครับเนี่ยเดี๋ยวผม ส่งให้น้องหมูก่อนกว่าจะทำได้ห้าสิบแปดนาทีผมได้เลยเนี่ยโว้โอ้ผมได้แพนเค้กผมได้ egg ใหม่โอ้แต่ได้ของโอ้โห medium toy คือผมอยากได้ medium toy ครับตอนนี้อย่างอื่นผมไม่ได้อยากได้แล้วนะครับ medium toy คือเจ๋งเลยและอุ๊ยเช็ดแค่นี่คืออะไรเนี่ย เป็นสูตรเหรอเป็นเป็นสูตร เป็นสูตรคุณผู้ชมนี่เป็นสูตรเลยถ้าเราอยากจะทำสลัดนะครับเขาก็มีบอกนะครับผมว่าจะต้องทำยังไงนะครับแล้วอันนี้อันนี้เป็นซุปนะครับอ๋อคือถ้าเราทำอะไรมาเนี่ยมันก็จะจำปลดล็อกหรือว่าสูตรนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ๋อเมื่อกี้ผมส่งให้กินสลัดกับซุปไปไงไหนดูในกระเป๋าผมดิว่าผมมีอย่างอื่นไหมนะครับผมไม่มีเลยอ่ะผมครับแต่สลัดอย่างเดียวเลยครับเนี่ยแม่งปล่อยซอสมะเขือเทศมาอย่างเงี้ย <laughs> นี่มาอีกแล้วหนูนี่ point อ๋อมันมี point ด้านบนด้วยนี่มันมี point ด้านบนด้วย เราลองใส่ให้เต็มไหมว่าเป็นยังไงคุณผู้ชม เผื่อมันจะมีคูณมีอัตราเร่งหรือเปล่าผมคิดเองนะ นี่โอ้ยเช็ดเคนี่มันทำไมมันมันเป็นแสงอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอันนี้คืออาหารนะครับเนี่ยมันไม่ใช่โบนบลอสซัมนะมันมันคืออาหารเชี่ยอาหารมันไม่ติด rainbow ด้วยเหรอวะส่งให้หมูกินก่อนนะครับตอนนี้ point ผมใกล้เต็มแล้วนะครับส่งไปเลย ฟื้อ point ผมเต็มผมจะได้อะไรโอ้โหแม่งโอ้โหเชี่ยไข่ผมได้เยอะจัดได้เพชรฉาดด้วยคุณผู้ชมโอ้โหโอ้โห เช็ดแค่อ๋อ มันจะคูณสอง แม่งน้ำลายไหลเลย <laughs> อ๋อมันเป็นเลเวลเป็น storm เช็ดแค่โคตรดีไปเลยนี่ medium toy อยากได้ medium toy อีก นี่และคือเสร็จเลยคุณผู้ชมมันจะเร็วมากๆเชี่ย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 เดี๋ยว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 นี่นี่นี่เพิ่งได้มาเลยเพิ่งได้มาเลยเดี๋ยวเราเก็บเดี๋ยวเราเก็บแม่งไอ้กูเก็บมัวซั่วต้องต้องดูสถานะที่มันไม่ค่อย rare ด้วยนะคุณผู้ชมถ้าเราเก็บสถานะ rare มาเนี่ย ก็หวานเจี๊ยบเหมือนกันนะครับตอนนี้มันเป็นคูณสองอยู่ใช่ไหมแล้วถ้าเราใส่ใหม่ไปมันจะเริ่มนับใหม่ไหมแต่ผมทดลองให้คุณผู้ชมดูเลยใส่ลงไป มันยังคูณสองอยู่คุณผู้ชมมันยังเร็วอยู่ เห็นป่ะ เร็วมากโอเคโอเคแล้วถ้าเราสมมุติว่าเราไปต่ออะเรายัดเลยเรายัดเลยคุณผู้ชมดีนะผมทำทิ้งไว้เยอะนะครับ ยัดไปอีก โอเคมาเลยมาเลยของมา ผมยัดอีกผมยัดอีกผมยัดอีกเรื่อยๆคุณผู้ชมตอนนี้ขึ้นเป็นเลเวลสองยังขึ้นเป็นเลเวลสองแล้วคูณ สองจุดห้าเช็ดแค่ไปอีกไปอีกได้ไหมไปอีกกูโลภแล้วกูโลภแล้วตอนนี้ไปอีกไปอีก ยัดไป ยัดไป คูณไปแบบเร็วๆแบบ storm อ่ะแบบ storm แบบพายุอ่ะพายุโหมกระหน่ำอ่ะและตอนนี้เลเวลสามคูณสามคุณผู้ชมดูดิเร็วมากครับดูจังหวะในการ craft แบบ อุ๊ยอย่างนี้สนุกถ้ากิจกรรมเป็นแบบนี้สนุกครับคือมันไม่ต้องมารอนานจนเกินไปแบบที่เราบอกนะครับแบบนี้สนุกครับ โอเคเราส่งให้น้องหนูเลยเผื่อเราจะได้แบบของดี ขอหม้อ หม้อ เชี่ยหม้อยังไม่มาปอนไปก่อนปอนไปก่อนบักหมู บักหมูปอนไปก่อน โหตอนนี้มันสามารถเร็วได้ถึงเลเวลไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมผมอยากรู้เลยว่ะตอนนี้คือมันเด้งขึ้นแจ้งเตือนหลายอย่างหน่อยนะคุณผู้ชมจ๋ามาแล้วครับ ใส่เข้าไปขอหม้อ มาแล้วมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้สมมติว่าผมวางหม้อ เดินมาเลยคือรู้หน้าที่ตัวเองอะว่าตัวเองต้องทำอะไร กวนสิจ๊ะ กวนสิจ๊ะ Very good ตอนนี้เหลือเวลาแค่สิบสองวินะครับผมเจ้าหมาจะคายซอสออกมาแล้วนะครับขอมัสตาร์ดนะ ขอมัสตาร์ดนะเจ้าหมาเหลืองๆมาเลยลูก เอาล่ะเหลืองๆล่ะไอตัวนี้มากินไหม ไอตัวนี้มากินหน่อยไอหนูไอหนูแม่งเดินไปไกลเลยคุณผู้ชมเดินไปไกลเลยตอนนี้ cooldown อยู่ที่ยี่สิบสามนาทีนะครับเดินมาลูกเดินมาเฟอร์เรตลูกเฟอร์เรตเดินมาลูก เดินมาสิ มึงไม่กินหรือไงเนี่ยมัสตาร์ดนะเว้ยเฟอร์เรตมึงเป็นเฟรนช์ฟรายนะมึงต้องจิ้มกับมัสตาร์ดอยู่แล้ว น่ะเดินมาเดินมาเดินเดินไปไหนอะเฮ้ย อยู่ตรงนี้เอาเอาเอาไอตัวนี้วิ่งมากินแทน โอ้โหเฟรนช์ฟรายไปแล้วแต่ผมมีวิธีที่มัน work ชัวร์ๆหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือทำไงรู้ไหมคุณผู้ชมแต่สูตรเนี้ยเปลืองตังค์หน่อยนะ <laughs> เราจะใส่ peacock ลงไปครับยิ่งเรามี peacock เยอะนะครับผมการ cooldown ก็จะยิ่งเยอะนะคุณผู้ชมผมมี peacock rainbow เนี่ยสองตัวเลยนะครับแล้ว skill ของน้องเนี่ยคือทุกสิบห้าวินาทีนะครับผมน้องจะทำวงเป็นวงกลมและถ้ามีสัตว์ตัวไหนอยู่ในวงกลมวงนี้เนี่ยจะลด cooldown ไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวินาทีอย่างนี้ตลอดตลอดตัวที่เราต้องการใช้ skill เนี่ยมันจะรี cooldown ไวมากๆเหลือสิบเจ็ดและนี่เข้าวงยังเหลือสิบห้าถ้าสมมติเดินเข้าวงอีกก็จะลดทีละสอง สอง สอง สองลดไปเรื่อยๆแต่อย่างที่บอกครับ โคตรเปลืองตังค์ครับอาจจะไม่เหมาะกับหลายๆคนนะครับผมถึงพยายามที่จะหาสัตว์ที่มันแบบรี cooldown ได้ไวๆเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับว่าเอ้ยลองไปใช้ตัวนี้ combo คู่กับเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าเฟรนช์ฟรายอ่ะถ้าเราใช้ดีๆใช้เป็นอ่ะเนี่ยเหลือเก้านาทีแล้วคือมันเก่งมากเลยนะคุณผู้ชมคือผมเวลสัตว์มาเยอะผมรู้ว่าการที่จะขึ้นแต่ละเวลอ่ะมันขึ้นยากมากนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีสัตว์ที่การันตีแน่นอนเลยหนึ่งเลเวลอ่ะมันดีมากๆนะครับแป๊บๆเนี่ยเดี๋ยวน้องก็จะให้เลเวลแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าน้องให้เลเวลเดี๋ยวน้องจะขึ้นกลางจอเองว่าน้องให้เลเวลใครนะครับ อันนี้เหลือเวลาอีกแค่อ๋อ ตอนนี้คือพลัง storm ลดลงอันนี้นี่ให้เลเวล peacock หนึ่งเลเวลอ่าเห็นไหมตอนนี้เนี่ยถ้าเราหยุดส่งอาหารให้คุณหมูเนี่ยนะครับ buff ในการคูณก็จะหายไป แต่ถ้าคุณส่งเรื่อยๆเรื่อยๆ buff มันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยเพราะฉะนั้นถ้าผมแนะนำทำอาหารรอไว้แล้วค่อยส่งทีเดียววันนี้เนี่ยเราเน้นข้อมูลเรื่อง patch ไปเยอะมากๆเลยนะครับเวลาผมไม่พอแล้วนะคุณผู้ชม part หน้าผมจะมาโยกสถานะให้คุณผู้ชมดูทำทุกขั้นตอนว่าการโยกสถานะทำยังไงนะครับเราจะโยกจากลูกซ้ายลูกนี้นะครับผมไปสู่ลูกขวาลูกนี้ที่น้ำหนักเก้าร้อยสามสิบเก้ากิโล part หน้าเรามาดูกันว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผมจะมีแจกด้วยในแฟนเพจ Tundershop นะครับใครที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงในเกม Grow a Garden มีขายทุกตัวเชิญเลยนะครับผมในแฟนเพจนะคุณผู้ชมนะฝากด้วยกับ The Hunt Shop ใครที่สนใจเติม Robux นะครับผม add ไลน์ไปเลยพร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะแถมนิดนึงเพิ่งเอาออกมาจากหม้อเลยนะครับแม่งมาเป็น charcoal เลยคุณผู้ชม <laughs> อ่ะเดี๋ยวส่งให้น้องหนูนะครับดูซิว่าเราจะได้อะไรนะครับรอบนี้ กล่องนี้ กล่องนี้กล่องนี้คือกล่องอะไรก็กล่องนี้ไงปิมมึงลืมเหรอ <laughs> น่าจะลืมน่าจะลืมคุณผู้ชมเปิดเล่นสักกล่องหนึ่ง และได้ lobster มาแจกคนดู หมูเบคอนเจอกันครับ <laughs>